สวัสดีค่ะครูจ๋าสะใภ้อีสานนะคะ วันนี้เราจะมาทานข้าวเย็นกันค่ะ ทานข้าวเย็นกับอะไร ข้าวเหนียว แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะวันนี้ เพราะว่ามันต้องใช้มือ หมูสามชั้นกรอบๆค่ะ กรอบๆ อร่อยอร่อยเลย <laughs> มีคนข้างๆอยากทานด้วย เรามาลองน้ำจิ้มกันก่อนเลยค่ะ มีคนก็ทำให้เด็ดๆ ทำเองนะคะน้ำจิ้ม คนที่บ้านทำเอง <laughs> อร่อยมากค่ะ หมูนะคะ หมูสามชั้น เอ้ย ขอโทษ หมูสามชั้นสไลด์ ที่กินกับหมูกระทะค่ะ แล้วก็เอามาทอด อืมกรอบไหมคะ อืม อืม กรอบมากค่ะ อืม ให้แฮปปี้ด้วย <coughs> อืม วันนี้จะเล่าเรื่องซื้อกรงใหม่ให้แฮปปี้ เอ่อ แฮปปี้ไม่ยอมนอน ไม่รู้ทำไมไม่ยอมนอน อาจจะยังไม่ชินค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อืม อร่อยมากค่ะ แล้วก็หอม ชอบทานหอมมาก จ้า หอมไหมคะ โอ้ยของพ่อเผ็ดมาก เอาใหม่ อืม อร่อยมากค่ะ หมูสามชั้นทอด <laughs> อันนี้เผ็ดลูก มีคนหุงข้าวเหนียวให้ ไม่ต้องอิจฉา <laughs> อืมแฮปปี้ มีคนหุงข้าวเหนียวให้กินนะคะ ย่างแล้วเหรอแฮปปี้ ยังไม่แห้ง อืม จ้า จ้า อืม แฮปปี้กินผักได้ไหมอ่ะ ได้ไหม ให้กินผัก อืม กินได้หมด จอมซน อืม ไม่ค่อยเน้นกลับนะคะ เน้นข้าวเหนียวอ่ะ บางทีกินเพลินครึ่งกระติบอ่ะ ลองให้เพื่อนๆดูน้ำจิ้ม เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ อร่อย อืม อืม อร่อยมากค่ะ ลองผักชี อืม ลองผักชีเยอะๆอย่างนี้เลยนะคะ เห็นเขาม้วนกันใน YouTube เรามาเป็นยูทูบเบอร์ เราก็จะต้องม้วนอย่างเขาใช่ไหม หนึ่งพันสอง อืม <laughs> อืม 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 <laughs> มีคนตรงแขนด้วยโอ้โหอยากกินเหรอฮะไม่ให้นั่งมองครูไปด้วยนั่งมองแฮปปี้ไปด้วยเพลินๆไหมคะเผ็ดค่ะขอบอกเลยเผ็ดมากพริกแดงแจ๋เลยเมื่อวานกินส้มตำก็ไม่ผ่านไปทีแล้วกินเผ็ดกับเขาไม่เป็นมากอืมอร่อยค่ะเผ็ดอืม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 อร่อยค่ะเราจะกินหอมอีก <laughs> จะกินแบบไม่พลาดเมื่อกี้พลาดไปครั้งหนึ่งอืมอย่างนี้เลยเผ็ดค่ะบอกเลยว่าใครอยากกินหอมคะเผ็ดค่ะอืมอืมกรอบมากค่ะกรอบอร่อย <laughs> หมูค่ะกรอบเลยหยิบข้าวเหนียวยังไม่ค่อยเป็นเลยอ่ะแบบปั้นเป็นนะคะแฮปปี้กินจะไม่ค่อยเคี้ยวก็จะไม่ค่อยให้น้องบางทีเห็นเห็นนะครูแกล้งให้แต่ไม่ให้กินอืมอร่อยค่ะเผ็ดอร่อยค่ะข้าวหน้าดื่มน้ำนะคะเผ็ดอืมอืม <laughs> นิสัยไม่ดีไม่น่ารัก อืม อืม อร่อยค่ะ โอเค อืม แนะนำเลยนะคะ แบบว่ากรอบอร่อย หมูสามชั้น สไลด์ค่ะ <laughs> อืม <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ครูจ๋าขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวคนข้างๆจะแย่ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นอย่างนี้เลย ยั่วๆค่ะ หมูสามชั้นอร่อยอร่อย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ครูจ๋าด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง ไม่พลาดชมคลิปต่อไปใช่ไหมคะ ไม่ตอบ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ